มาสวนยางจ้าพี่น้อง มาสวนยาง มาส่องเบิ่งสวนยางจ้า สวนยางของเรามี 10 กว่าไร่ค่ะ อันนี้คือเป็นเถียงนา ที่พักที่เซาของสวนยางเนาะค่ะเนาะ สวนยาง เป็นตาอยู่บ่จ้า ที่พักที่เซาของสวนยาง ในสวนยางของเฮา กว้างอยู่จ้า 10 กว่าไร่ 10 กว่าไร่ เกือบ 20 ไร่ค่ะ เหลือบ่กี่ไร่ก็ฮอด 20 สวนยางของเรา เถียง ดังไฟไว้อีก เป็นตาอยู่บ่ นานๆ มาทีเนาะค่ะเนาะ นานๆ มาที อันนี้อีกฝ่ายหนึ่ง สวนยาง พู้นไปไกลๆ พู้นพี่น้อง ไปไกลๆ พู้น ฝนขาดละ ก็เลยมาส่องเบิ่ง ปลูกได้ 7 ปีแล้วพี่น้อง ปลูกได้ 7 ปีแล้ว ที่พักที่เซากับปาน ที่พักที่เซากับปานนั่น บ้านหลังหนึ่งพุ้นเด้พี่น้อง ที่พักที่เซาก็ได้ บริเวณ เสียงรถไถดันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นสระ สระบ่ น้ำบ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง บ่ได้เลี้ยงปลา สระของเฮาบริเวณอย่าง บริเวณนะคะ ที่พักเราค่ะ ร่มรื่นบ่คะ ร่มรื่นบ่ เฮ็ดสาไว้ว่าจะเลี้ยงปลา แต่น้ำบ่อยู่ค่ะพี่น้อง น้ำบ่อยู่ถึงหน้าแล้ง คือมันเป็นกลางโคกเนาะ ปลูกหน่อไม้ไว้ เลาะป่ายางเฮานี่แหละ นี่อีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่ง ฟังเสียงธรรมชาติไปนำเด้อค่ะเด้อ ที่สวนยางของเรา ขอบคุณนะคะที่รับชม